นี่กว่าพระเถระจะเป็นพระครูได้หลายปีนะ <laughs> และด้วยความที่พระเถระผู้ใหญ่เหล่านั้นเคยเป็นนายทหารระดับแชมป์ออฟแชมป์รุ่นเก่ามาก่อนนี่เอง จึงเป็นเรื่องธรรมดามากๆที่พระเถระผู้ใหญ่เหล่านั้นจะมีวิชาอาคม ที่ช่วยในเรื่องการรบอยู่อย่างเต็มเปี่ยม นี่ เช่นทำให้ผิวหนังมีภูมิต้านทาน จ้า ภูมิต้านทานเรียกว่า จ้าศาสตราอาวุธทุกอย่างนี่ ไม่ระคายเคือง ยังมีวิชาชาตรีด้วยนี่นะ วิชาชาตรีคือ ไม่เจ็บ นี่ไงบางคนนี่คงกระพันแต่โดนแต่เจ็บ <laughs> โดนตีเบาๆหัวโนอย่างเงี้ย <laughs> นี่นะ แต่คงกระพันชาตรีนอกจาก ไม่เข้ายังไม่เจ็บ นี่เนาะ ซึ่งพระเถระผู้ใหญ่เหล่านั้นจะมีวิชาอาคมที่ช่วยในเรื่องการรบอยู่อย่างเต็มเปี่ยม ไม่ว่าจะเป็นวิชาอยู่ยงคงกระพัน หรือวิชาคาถาอาคมต่างๆที่ใช้ในสงครามเป็นต้น เช่นหายตัวชั่วอึดใจ คือต้องการลมหายใจนะอัดลมหายใจนะ อย่างนี้นะ ระหว่างที่ยังอัดลมหายใจอยู่นะข้าศึกมองไม่เห็น แต่ว่าก็กลั้นได้ชั่วคราวเนาะ พอเฮือกมาก็อ้าวนี่นะ <laughs> ก็ต้องอัดเข้าไปใหม่ เพราะฉะนั้นต้องฮึดๆอย่างนี้ <laughs> ต้องฝึกอย่างนี้นะ ฮึดๆนี่นะ <laughs> จะได้ หายตัวดี ล่องหนอย่างนี้ เจอล่องเล็กๆเนี่ยวับหล่นลงไปเลย <laughs> ล่องหนเลยนะ ล่องหนเนี่ยเดินเนี่ย ผ่านเห็นล่องกระดานเนี่ยนะ ใครเช็คว่าไม่เห็นเลยว่าหล่นลงไปข้างล่าง <laughs> เอาไม่ทราบอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ <laughs> ครูไม่ใหญ่ก็ว่าไปเรื่อยนะ <laughs> ร่องหน <laughs> และเมื่อพระเถระผู้ใหญ่ซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพในกองเหล่านั้น ได้เห็นท่านมหาเสนาบดีซึ่งเป็นนายทหารหนุ่ม ผู้มีความมุ่งมั่นเป็นคนดี มีศีลธรรมเช่นนั้น พระเถระผู้ใหญ่เหล่านั้นจึงอยากจะถ่ายทอด วิชาคาถาคมต่างๆเหล่านั้น ให้กับท่านมหาเสนาบดี เพื่อที่ท่านมหาเสนาบดีจะได้เอาวิชาอาคมเหล่านั้นไปรับใช้บ้านเมืองและดูแลประชาชน ภายในแคว้นให้สงบสุข นี่เห็นไหมจ๊ะ นี่นะ อย่างเช่น เอาฝังเหล็กไหลเนี่ยนะ แต่ไม่ต้องกรีดเนื้อนะ เอาวางบนมือเนี่ยนะแล้วดึงจึ๊กจึ๊ก มันก็จมหายเข้าไปในตัวเลย มันต้องอย่างนี้ นี่เนาะ เหล็กไหลไม่ต้องไปตัดนี่เนาะไปถอนรากถอนโคนเลย นี่ หรือวิธีขว้างข้ามจังหวัด นี่นะครูผู้ใหญ่ก็เห็นนะ จะไม่มีใครครบด้วย
ต่อครับต่อ
ก็ขว้างเหล็กไหล เป็นอากาศเนี่ยนะ ว่าวันรุ่งขึ้น มีคนเดินข้ามจังหวัดมาก็ ข้ามหน้าป่าข้ามหน้าผา แล้วก็เหล็กไหลเมื่อคืน เขาลองวิชากัน หรือไม่ก็ขว้างไปตัดสร้อยคอ ของอีกจังหวัดหนึ่ง นี่ แล้วก็เอามายืนยันกัน ก็ตั้งงานแค่นี้ แต่ครูวิทยาต้องการมากกว่านั้นนะ เอามาหลอก งี้นะ แต่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิชาคาถาคนนั้นจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไร จะสุดค่อยหรือสุดยอดขนาดไหนนั้น ขึ้นอยู่กับเงินตราเวลาและอารมณ์ บวกกับความนิยมของนักเรียนอนุบาล ก็ต้องติดตามมาในตอนต่อไปนี่นะ นี่นะ